ถ้าส่งห่างตัวให้ส่งมาฝั่งนี้เอาให้ดู ส่งมาฝั่งนี้ส่งห่างตัว
รู้เลยมันเก่าเกินโยกไป เป้งขอเป้งเป้ง
เอาพร้อมไปอีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อน
ไปอ่ะ นี่เลย
เอาเลยเบิ้ลเจ็บ
เนี่ยง่ายๆเนี่ย
เฮ้ยผมรู้มานี่
กลัวที่ไหนเนี่ยกลัว
โอ้
ใส่
ที่ไหนจะกลัว
หมดแล้วเต็มแล้วเร็ว
โอ
เอา
้
ยังไง
เอาไง
ให้บนตรงเลยเว้ย
ก็ตรงเลย
ตรงกลางพอดีเลย
เอียงมาหน่อยใช่ไหมเอียงมาหน่อยนะ
เป็นไง
ใช่ไหม
ขยับไม่ได้
เอาไง สองหลาม
เฮ้ย วู้ ได้ไงกูมาอยู่นี่อีก
เอามา
โอ้ย
เอาให้ได้
บอกให้หรอก
เดี๋ยวผ่านไป
โอ๊ตหลอกหลอกไม่โอ๊ตเดี๋ยว
โอ๊ตจังหวัด
นี่
จังหวัด
เฮ้ย นี่แน่
แน่แน่
หลายเวลา
เฮ้ยโอ้โหเบาเหลือเกิน
หลายเวลาหลายเวลาเอาไปเยอะไปเยอะ
หลอกทั้งงงเลย
หลายหลายหลาย เฮ้ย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 
ต่อไป เล่นอยู่แล้ว
เกือบไป ถ้าคนอื่นเขายืนมองได้เป้งบอลก่อนเมื่อกี้
ต่ออะไรอะไรอะไร โอ้ยแฮนด์บอล
โดนท้องก่อน
โดนแฮนด์บอลเนี่ย
แขนที่หลัง
ดูไหม
มันโดนท้องก่อนเนี่ย ดูดิพุงกับนี่แขน
นี่
ต้องพูดความจริงเราต้องพูดความจริง
แฮนด์บอล
บอล
มันโดนท้องก่อน
แฮนด์บอล
แฮนด์บอลมันแฮนด์บอลโอ้ยขยันเถียงจริง
มาไกลยังมาโกงอีก
แต่โดนแขนโดนแน่นอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงมาเป็นลิงแทนเลย
โอ้
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้มารอเลย
มาไกลยังมาโกงอีก
ขยันเถียงด้วย
เร็วหันมาแล้วโดน
เอ้ย
มาเร็ว ฝึกพื้นฐานบอลแรกให้ดีอย่าเขาจะว่าเราได้เร็ว
เฮ้ย
โอ้ตาย
โอ้ยเป็นนี่ก็คู่กันเลย
บอลแรกอะเล่นให้ได้พี่โยเขาดิไหม
เฮ้ยไงเล่าไง
กลัวที่ไหนเนี่ยกลัวที่ไหน
นี่เห็นไหม
เห็นไหม
เนี่ยดูดิ เยอะแม่ยักษ์แฮนด์บอล ไป ไป
เนี่ยกูล็อก
เอาแยกเลยเอา
เอาไง
เอามึงหลอกจะเอากูก็ตกใจอ่ะ
ผมไม่ต้องไปเถียง
กูก็ให้มึงอะขาซ้ายมึงเตะไม่เป็นยังไง
หันกลับ
อ้าวโดนหลอกอีกไหม
เอาบอล
อยากเป็น
ไม่ได้กินกูหรอก
เร็ว เร็วเร็วเป็นลำ
โอ้
กดดัน
อุตส่าห์บนด้วยดู
ไปบนเลย
นั่นน่ะ
ไอ้เร็วที่บอล
ให้ขนาดนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ
มองแล้วพร้อมเล่น
เออ
บอลแรกเขาเฉียงแหละ
ลิงไม่มาใกล้ฉันตัวเนี่ย
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ยโอ้โห ไม่ยกสูงขนาดนี้
ไอ้จับบอลแล้ว
รู้ว่าให้ตัวนอกกันเนี่ยแต่มันเฉียวนอกดิ
เปลี่ยนอะไรหรอก
ตาบอลบอล
เบี้ยว
เดี๋ยวมากลับไป
ได้วะ เบี้ยวเบี้ยว รู้เลยเบี้ยว
อะไรใคร
ออกไปนอกเส้นเงี้ยเราออกนอกเส้นเงี้ย เอาเลย
เห็นไหมมา
เอาเร็ว เฮ้ยอย่าไปหลงกระลุมเขาดิ
ไหนวิ่งไล่กูดูดิ
นี่
เอ้ย
กลัวอะไรไหม
ตกใจทีไรใจแบบนี้ทุกที
มาอยู่ข้างกันเลย พร้อมดิพร้อมดิ
มาอยู่ข้างกันเลย
ไอเดียดีไอเดียดีแต่ไม่ดี
ไปตลอด
เด้ง เล่นซ้ายโหด
เล่นลูกเสียง
ตกใจ
ไอ้
โอ้ยโลก
เอาสามไป เอาไปอย่าออกนอกเส้น
ไงล่ะงงทั้งงงทั้งงง โอ้ย
เฮ้ยมึงออกนอกเส้นให้บอลเป็นนะ
ไม่ได้ออก
เอาการเล่นเพื่อน บอลแรก
บอลแรก
ไว้ เอาเต็ม บอลแรกนะ
เอา
เอาไว้
แล้ว มันจะแปะแปะแปะเบาเกิน
แต่มาโดน
โดนเลย
บางเกิน
เอา โดน
เออ
เอาไป เร็วให้ เอาไปนี่ลึกล็อกนั่นจะไปผ่าทำไมข้ามไง เยอะจะได้เก่งเร็ว
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจแต่พี่วุฒิ
แต่ให้ผมแล้วก็แล้วเนี่ยเตะมาเบาโยกกันเลยเนี่ย เป็นหมู อุ้ยเกือบไปแล้ว
ไป
โอ้ลีโอเขายืนตรงนี้ยังให้มาอีกเหรอ
โอ้โหดูดิบอลแรกจับบอลดูซ้ายคืนเรา
โยนก็เป็น ไปแล้ว
ขนาดกระโดดหลบแล้วใช่ไหม
แล้วจะโดดหลบทำไมวะ
กระโดดลงไม่ทัน อันนี้อ้อมมันอ้อมอย่างเงี้ย
เล่น เอาโย โยแพ้นะ
อ๋อได้ไหมเออเล่นหัวนี่มันบอกพี่ดน
เฮ้ย
ใกล้เกินนะเมื่อกี้ใกล้เกินนะ
เล่น
เฮ้ย
กระโดดเลย
ไปบังเขาเลย
มันหมด
บังลงไปออกไป
หมดตรง
ไปไปไป
ต้อง
เป็นวิ่งวิ่งเป็นบ้างเถอะ
จะยิงไข่กันเลย เอาวัดเล่นเล่นเลยเดี๋ยวว่า
เฮ้ย
ดีไง
หลอกหลอก มันไม่ไปไม่ใช่เหรอ
นอนอย่างเงี้ย โดนจะออกก็บอกดิ เร็ว นั่นแหละใกล้เขาไว้ นะข้างใกล้เขาไว้นะได้
แกไม่ไปแกไปช้าแกไปเร็ว
ทำไมรุ่นจะไปอยู่
แกไปช้า เออ
อันน่ะ
เฮ้ย แล้วไม่จับเล่นก่อนเลย
ไกลเลย เอานะ
น้องอันน่า
โอ้
โอ้ยยา
เฮ้ย
โยไม่ให้ผมไม่ให้ผม
ไป
เขาเป็นคนนี้เหรอโยบอกอ่ะ
โยแหละเปิดเล่นยากเปล่า
โอ้ยบอยมึงก็โอ้โห
เปิดมายากอ่ะ
เล่นยากเฮ้ย
มัน
เล่นยากอะไรเขายึกหลอกกันไม่รู้เรื่องเลย
มึงอย่ากัดดิ อย่ากัดดิ ออกดูยังไม่เล่นอ่ะยุงยังไม่เล่นอ่ะถอยนอกเส้นมึงอ่ะ
มา
ให้ช้าหรือ
ขยันเป็นเหลือเกิน
ให้ช้าหรือ จริงไปได้ไปขวาได้หรือให้ช้าหรือ
เลยไทโก้แล้ว
มีล้วนๆ เออ ดูไงอ้าว
โยสวยเลย ช่วยน้องเลยเดียว
ผิด
แล้วใกล้ตีเลย
ไม่เอาเลย
เออได้ไหม
เยี่ยมได้จริงเหรอโยได้เหรอ
เออสวย
เฮ้ย โอ้ย ไง ตักเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับท่านรอง
วิ่งมากโย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผู้จัดการยังเหลืออีกตัวหนึงนะผู้จัดการของไทยตัวสุดท้าย
ไม่เคยอ่ะ
โอ้
เถียงแล้วเถียงเลย
เอานี่ตัดสินไม่ได้จ่ายมาครึ่ง
บอลแค่เนี้ย
โอ้ย
โอ้ศอกเดียว
มืดมืดมาไม่ทันจะแล้วมืด
บอลศอกเดียว คนเรา
ว่าลงที่เก่าอีกแล้ว
ลองเดียว
ใครยังไม่เคยเป็นเนี่ย
ผมครับผม มาเลยมาเลยเร็วไม่ได้เป็นนานแล้วอยากเป็นไงเนี่ย
บอยก็ไม่ค่อยจะเป็นให้ดูแล้วเนี่ย
นี่มาแกล้งไปขวางไปขวาง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ดูดิในถุง
มาเขาถามใครเป็นบ่อยบ้างถามนี่ดิ
ซ่าจิ้นอะไรนะซ่าจิ้นนี่บ่อยยังเลยนะเนี่ยซ่าจิ้นเนี่ย
สวย
มืดมาเลยมาเปลี่ยนเลย
เห็นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะ
โมด้วยมืดอยู่
อ้าวโอ้มันมีเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
หายใจเกิน ลองไม่ถามแล้วใครเป็นบ่อยบ้าง
ขออยากกินน้ำก่อน
นะ
โอ้ยกินเอาไหม
ไม่หรอก
เร็วเร็ว
พอแล้วกลับบ้านแล้วได้เหงื่อแล้ว
ไป
โอ้22 นาที